เคยรู้สึกไหมว่าบางครั้งชีวิตก็เหมือนการก้าวเดินไปข้างหน้าไปวันๆ เรากำลังเดินไปที่ไหนเราก็ยังไม่รู้ สิ่งที่เรารู้ เราก็เพียงแค่เดินตามคนอื่นไปเรื่อยๆ โลกนี้มีวัฒนธรรมประเพณีมากมาย ซึ่งคนร่วมกันสร้าง แต่นั้นไม่ได้ทิ้งคำตอบหรือจุดมุ่งหมายการสร้างเอาไว้ให้พวกเรา และจุดสิ้นสุดมันอยู่ที่ตรงไหนไม่มีใครรู้ หรือการสร้างนั้นก็เป็นเพียงแค่การสร้างตามความคิด ณ จุดนั้นๆของผู้สร้างเท่านั้นและบางครั้งก็เป็นเพียงการบ่งบอกถึงตัวตนของผู้สร้าง เพื่อจารึกตัวตนของตนเองลงไปในประวัติศาสตร์ก็แค่นั้นเอง ถ้าจะพูดไปแท้จริงแล้ว เราจึงไม่รู้อะไรไปไกลมากนักเกี่ยวกับอดีต ก็ได้แต่คาดเดากันไป ถ้ายิ่งพูดถึงอนาคตก็เหมือนก้อนเมฆที่ไม่สามารถรู้แม้แต่วินาทีข้างหน้า ดังนั้นสิ่งที่มีค่าที่สุดก็คือเวลาณขณะนี้นั่นเอง คือเวลาปัจจุบันที่เราได้รู้ว่า เรากำลังมีลมหายใจอยู่ ได้มีเรี่ยวแรง รู้สึกได้ถึงชีวิตที่มี โดยปราศจากความคิดใดๆทั้งสิ้น เพราะความคิดเป็นดังจินตนาการ ภาพมายา ซึ่งเกิดขึ้นได้แม้จะปราศจากความจริงใดๆก็ตาม บางครั้งก็สุขใจที่ได้นึกคิด บางครั้งก็ซ่อนความเจ็บปวดไว้ในมุมหนึ่งเช่นกัน ดังนั้นความสุขที่แท้จริง ในการตัดออกจากจินตนาการที่เป็นอดีตที่เจ็บปวด และอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ได้อยู่กับความรู้สึกตัวที่แท้ จึงเรียกได้ว่า รู้สึก รู้สุข